กราบสวัสดีครับผมสำหรับพี่น้องเครื่องเสียงและ home theater home cinema ที่รักทุกท่านนะครับ แน่นอนนะครับเมื่อเห็นผมใน AUDIONICE Channel นะครับและทาง Facebook และ YouTube เนี่ย ท่านก็ได้พบกับ product และโปรโมชั่นเครื่องเสียง High End แบบพิเศษที่สุดนั่นเองนะครับ และวันนี้ AUDIONICE เราภูมิใจอย่างยิ่ง ตัวผมเองได้สัมผัสกับสินค้าโปรโมชั่นเซตนี้นะครับ มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเกือบร่วม หนึ่ง ปีด้วยกันนะครับ นั่นคือแบรนด์ที่มีชื่อว่า MTX Audio ครับนะถ้าไปดูคลิปก่อนๆนะจะเห็นเลยครับว่าผมจะเล่าไว้แล้วว่า MTX Audio เนี่ยนะครับเขาเป็นแบรนด์โด่งดังแล้วก็ผู้สร้างผู้ผลิตเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับผมในเรื่องของเครื่องเสียง โดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือคุณรอยไอวี่ครับเป็นเจ้าของของทาง MTX นะครับผมนะฮะคุณรอยไอวี่นี่นะครับเขาจะเป็นผู้ที่สร้างซับวูเฟอร์นะครับรายแรกของโลกเลยนะฮะที่ติดอยู่ในรถยนต์แล้วทำเป็น box เนี่ยนะฮะโดยแบรนด์ MTX นะครับลำโพงแบรนด์นี้นะครับจะใช้ในระบบของการทหารนะครับโดยเฉพาะการรบเรือพิฆาตแบบนี้นะครับในสมัยสงครามโลก แบรนด์นี้เขามีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ มาถึงชุดนี้เลยดีกว่าชุดโปรโมชั่น บอกเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาชุดดูหนังโฮมเธียเตอร์แบบคุณภาพดีๆ ในราคาแบบมินิมอลประหยัดประหยัดไม่ต้องแบบคุ้มค่าเกินราคาแบบก้าวกระโดด แถมยังได้เทคโนโลยีของระดับ แปด เค ด้วยนะฮะนั่นก็คือเซตนี้นะครับ เซตนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เริ่ม หัวเรือสำคัญเลยก็คือ เอ วี อาร์ Receiver นะครับเป็น แปด เค ครับของ YAMAHA RX A สอง เอ ตัวนี้นะครับกำลังขับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมเรียกว่าให้กำลังสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าความดีของ Yamaha ตัวนี้กันต่อนะครับ ตามมาด้วยชุดโฮมเธียเตอร์นะครับ ผมจะเรียกว่ากึ่งกึ่ง home cinema กันเลย เพราะว่าคุณภาพเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ นั่นคือชุดโฮมเธียเตอร์ของลำโพง MTX Audio นะครับทั้งเซตเลย รวมถึงซับวูเฟอร์ด้วย คุณจะได้ลำโพงประกอบกันก็คือจะมี center นะครับผมนะฮะอยู่หนึ่งตัว ลำโพง front คู่หน้า แล้วก็ลำโพง surround หลังอีกคู่หนึ่งนะครับผมรวมทั้งซับวูเฟอร์ดอก สิบ นิ้วนะครับ รุ่นที่กำลังมาแรงเลย MTX ที เอส ดับเบิลยู สิบ นะครับผมนะฮะให้กำลังขับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ MTX เนี่ยนะครับแบรนด์อเมริกา สไตล์เสียงของอเมริกาหลายคนทราบกันอยู่แล้ว ถ้าเคยใช้นะครับ เสียงจะออกดุดัน หนักแน่น เร้าใจ ผมบอกเลยครับ MTX เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่ที่เล่นโฮมเธียเตอร์ใหม่ๆเนี่ยต้องดูหนังแอคชั่นเป็นหลักๆ โดยเฉพาะตัวผมเองนี่เสพหนังแอคชั่นเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับนะฮะก็ต้องบอกว่า MTX เนี่ยตอบโจทย์เลย ชุดนี้นี่กล้าการันตีเลยนะครับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ ตอนที่ผมฟังนะครับทดสอบในห้องนี้แรกๆเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเหมือนชุดละเป็นแสนนะครับผม <laughs> ผมยังไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยนะครับ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ และก็เลยนำเสนอในวันนี้ เรียกว่าวิเคราะห์วิจัยก่อนที่จะแนะนำนะครับ ต้องบอกถึงความดีความชอบของเขาเพราะว่านี่เป็นลำโพงที่แบบว่าเป็นแบบสองทางนะครับผมนะฮะลำโพงตัวนี้นะครับรุ่น Monitor หกสิบ ไอ นะครับของ MTX นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเขาจะประกอบไปด้วยวูฟเฟอร์สองดอกนะครับและวูฟเฟอร์นี่ขนาด หก นิ้วครึ่งครับ หกจุดห้า นิ้วนะหรือ หก นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับ หก นิ้วครึ่งนี่คุณนึกภาพนะครับใหญ่นะครับถ้าเป็นลำโพง high-end เนี่ยเป็นล้านก็ยัง หก นิ้วครึ่งเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็มีสองวูฟเฟอร์ด้วยกันบนล่างแต่ tweeter นี่เขาดีไซน์เพื่อให้ตรงกับหูของเราเขาได้ดีไซน์มาแล้วนะครับนี่ตั้งแบบมาตรฐานเลยนะครับกับขาประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับขาตั้ง tweeter ของเขานะครับก็จะเป็น tweeter ที่ให้รายละเอียดนะครับมี waveguide ออกมานะครับกระจายเสียงทิศทางได้อย่างแม่นยำนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ดีมากๆสำหรับชุดโปรโมชั่นเนี่ยที่คุณจะได้ไปก็คือว่าคู่ center กับคู่ surround นั้นเป็นซีรีส์ Monitor หกสิบ ไอ ซีรีส์เดียวกัน ดังนั้นนะครับคุณใช้ surround ตัวใหญ่ ผมจะบอกความสำคัญจากประสบการณ์น้อยนิดของผมให้ฟังว่า surround เนี่ยผมเคยใช้ลำโพง bookshelf แบบเริ่มต้นตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมันให้เสียงนี่แบบไม่ไม่ได้บรรยากาศไม่ได้มีความถี่ต่ำอะไร ซึ่งบางครั้ง surround มันมีครับอย่างเช่นเสียงคนก้อนหินตกหรือว่ายักษ์เดินอยู่ด้านหลังเนี่ยมันไม่มีความถี่ต่ำนะครับมันมีนะครับ ดังนั้น MTX มองเห็นจุดนี้ของการชมภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ จึงเลือกใช้รุ่นเดียวกัน Series Monitor หกสิบ ไอ เป็น Surround ท่านได้ตัวนี้ไป สี่ ตัว รวมถึง Center นะครับ Center ก็เป็นไซส์และขนาดเดียวกันนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าความสำคัญของระบบ Home Theater ในการชมภาพยนตร์นั้น Center มีความสำคัญไม่แพ้กับ Subwoofer นะครับ ต้องบอกว่านี่สำคัญแบบมาก ๆ เลยนะครับ มาเล่าที่ Center กับเสียงที่ผมได้รับจากชุดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเสียงกลางค่อนข้างจะมีความอิ่ม หนักแน่นรายละเอียดครบนะครับ ผมชอบแหลมที่มันไม่บาดหู แต่ว่ามันฟังแล้วได้รายละเอียดครบนะครับผม ตัวนี้จริงๆเนี่ยลำโพงตัวนี้ของ MTX เนี่ยมี frequency response นะครับ ตอบสนองความถี่ย่านลึกเนี่ย สี่สิบสอง เฮิรตซ์นะครับ สูงถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เท่าหูคนเนี่ยนะครับ สูงสุดเนี่ยนะครับ สองหมื่น เฮิรตซ์ต้องบอกว่า สี่สิบสอง นี่มันลงไปได้ ลึกพอควรแล้วนะครับนะฮะในลำโพงดีๆแพงๆก็ลงได้ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเสียงของตัวนี้ มันจึงมีความ deep มีความลึกนะฮะให้กับบรรยากาศของภาพยนตร์ในย่านความถี่ต่ำๆด้วย ที่สำคัญนะครับซับวูฟเฟอร์นะครับรุ่น ที เอส ดับเบิลยู สิบ นะครับผมนะฮะตัวนี้กำลังขับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คือ สิบ นิ้ว ตอนนั้นจะทำเป็นเป็นตู้แบบเดียวกันนะครับ MTX เขาจะเป็นตู้เปิดครับ โดยจะมี port ออกด้านหลังเป็นแบบ bass reflex ส่วนซับวูฟเฟอร์นะครับจะมี port ระบายท่อระบายเบสอยู่ทางด้านล่างนะครับนะเป็นท่อใหญ่ออกมา ต้องบอกเลยครับว่าเสน่ห์ของซับวูฟเฟอร์รุ่น ที เอส ดับเบิลยู สิบ เนี่ยเขาจะมีช่วงชัก ที่ลึกและกว้าง นั่นคือสิ่งสำคัญที่ซับวูฟเฟอร์ที่ดีควรจะมีเลยนะครับทำให้เสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับ และผมชื่นชอบนะครับ เรียกว่าดอกวูฟเฟอร์ของซับวูฟเฟอร์เนี่ยนะครับ ผมเปิดหนังแอคชั่นแบบหนักๆเลยนะครับ แบบปืนยิงกันสนั่นลั่นจอเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า แรง punch แรงปะทะ Impact ของเขาเนี่ยเก็บตัวไว เป็นสไตล์เก็บตัวไวที่ในเสน่ห์ของซับวูฟเฟอร์ราคาสูงๆ เป็นแสนๆ ต้องมี และ MTX บอกแล้วครับว่าเขาเป็น Godfather แห่งวงการเครื่องเสียงนะครับระดับโลกนะครับ ดังนั้นเขาถนัดเรื่องนี้เลยนะครับ หนักแน่นและเก็บตัวกระชับ เก็บตัวไว อย่างที่ผมเรียนนะครับผมเคยทดสอบตัว ที เอส ดับเบิลยู สิบ ของ แบรนด์นี้ไปแล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับว่า มันหนักแน่นแล้วก็สะใจจริง ๆนะครับ และไม่มีอาการพล็อก ไม่มีอาการสั่นคลางนะครับ นี่คือเสน่ห์ของผู้สร้างนะครับ อย่างคุณรอยไอวี่ที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับผมนะฮะผมลองทดสอบไปอย่างนี้ครับพี่น้องซับวูฟเฟอร์ตัวนี้ผมเร่งสุดเลย นะครับ ปกติเร่งสุดนี่กระพือแล้วนะฮะสั่นแล้วนะฮะแต่ตัวนี้คุณลองไปใช้นะครับ ไม่มีกระพือครับ เพราะผมการันตีไปแล้วไงฮะไม่มีสั่นเลยนะครับ เร่งไปให้สุดเลยนะครับ ห้องที่เหมาะกับโฮมเธียเตอร์ชุดลำโพง MTX ชุดนี้นะครับ มาตรฐานทั่วไปเลยเป็นห้องไลฟ์สไตล์ living room ห้องเปิดกว้างอะไรเงี้ยเอาอยู่เลยครับซับวูฟเฟอร์ตัวนี้เอาอยู่เหมือนกัน แต่ต้องไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ ต้องเรียกว่าระดับสี่คูณหกหรือระยะที่เรานั่งประมาณสี่คูณหกแถวๆนี้เป็นห้องมาตรฐาน ตัวนี้ถือว่า เป็น perfect matching เลยนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้นะครับ แหมเราพูดลำโพงไปเยอะเพราะลำโพงเขาโดดเด่นมากๆ อีกโดดเด่นที่บอกว่าเป็นหัวเรือใหญ่นั่นก็คือ Yamaha RX A สอง เอ กำลังขับ หนึ่งร้อย วัตต์ทุก Channel ตอบโจทย์ถึง เจ็ดจุดสอง นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง หมายถึงว่า เจ็ด Channel ด้วยนะครับ ผมดูช่องต่อด้านหลังแล้วนะ ก็จะมีเรียกว่า Center front หน้าซ้ายขวาแล้วก็ Surround แล้วก็ Surround Back นะครับ แล้วก็มี ต่อ Atmos ได้อีก สอง ตัวนะครับผมนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดา sub ก็ต่อ sub ออกได้ สอง ตัวเช่นเดียวกัน ถ้าคุณจะเพิ่มเติมในอนาคต ตัวนี้ความพิเศษเนี่ยมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ณตอนนี้ของพวกเรานะครับ เพราะว่าเขามี เล่นระบบผ่าน AirPlay ได้ง่ายดายนะครับ มีสตรีมเมอร์ในตัวด้วยนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเล่น Spotify Tidal จะดูอะไร Netflix Netflix อะไรคือ Disney Plus เข้ามาดูได้หมดเลย และคุณได้คุณภาพสูงแบรนด์ Yamaha รู้กันอยู่แล้วนะฮะ เสน่ห์ก็คือหนักแน่นมันไปมัน matching ไงฮะ นี่คือชุด matching นะครับผมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แถมยังมีรองรับระบบ Wi-Fi นะครับ ระบบ LAN แล้วก็ระบบบลูทูธได้นะครับสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสุขสบายในทุกรูปแบบนะครับ นอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถนำเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือว่า Turntable เนี่ยเสียบเข้าในช่อง Input ของ Phono Stage ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามี Pre Phono มาให้ในตัวเลยนะครับ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ ทาง Yamaha รุ่นนี้นะครับได้เคลมไว้เลยนะครับ การันตีว่าสามารถรองรับกับนักเกมเมอร์ทุกคนได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครอยากจะเล่น gaming zone แบบว่ามันๆนะครับ ตัวนี้เขาประมวลผลแล้วก็ตอบสนองนะครับ เรียกว่าฉับไวนะครับในการเล่นเกมทุกรูปแบบนะครับ ทั้งระบบภาพและเสียงเลยครับ สรุปภาพรวมนะครับ ต้องบอกว่า Yamaha ตัวนี้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ ผมรองรับนะครับ ทุกรูปแบบในการทำงานทั้งภาพและเสียงนะฮะ หน้าตาก็จะค่อนข้างออกไปทางล้ำครับ เพราะนี่คือรุ่นใหม่แล้วนะครับ ล้ำดีไซน์เรียบหรูสวยนะครับ เป็นสีดำเงานะครับผมนะฮะก็น่าใช้เลย สามารถที่จะ matching กับ MTX Monitor หกสิบ ไอ ตัวนี้ไปได้ทั้งชุดแบบยอดเยี่ยมเลยนะครับ AudioNice เราขอการันตีว่านี่คือชุด Product Hot แห่งปีณตอนนี้เลยนะครับ ที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง คุณจะได้คุณภาพเสียงในแบบอเมริกันหนักแน่นนะครับ แล้วก็เร้าใจดูหนังสนุกสนานแน่นอนนะครับ เสนอราคาโปรโมชั่นครับ พิเศษจากปกติ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท พิเศษสุดนะครับ เหลือเพียง ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ คุณได้ลำโพงยักษ์ใหญ่แบบนี้นะครับ ไปทั้ง ห้า ตัวเลยนะครับ แล้วคุณได้แอมป์ของ Yamaha แล้วคุณได้ซับวูเฟอร์อีกนะครับ คุ้มค่ามหาศาลจะเล่นฟังเพลง streamer music จะเล่นเกม จะดูหนังนะครับ รับรองว่า High End สำหรับบ้านคุณติดต่อโทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นนะครับเบอร์โทรนะครับเผื่อมีปัญหาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบริษัท Sonic Vision จำกัดนะครับผมนะฮะเป็นบริษัทยิ่งใหญ่ของวงการเครื่องเสียง High End เลยนะครับ ที่ให้ผมได้มาสัมผัสประสบการณ์ดีๆ กับแบรนด์ Yamaha และแบรนด์ MTX Audio ในวันนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและอย่าพลาดกับเซตนี้ครับ ดีจริงๆครับ สวัสดีครับ